สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำนายท่านที่เกิดปีมะโรงกันบ้างนะคะ คุณกำลังเจอกับปัญหาในเรื่องของการเงินที่ขาดสภาพคล่องหรือว่าเงินขาดมือนั่นเองนะคะ คุณกำลังคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยจะหาเงินด้วยวิธีไหนหาเงินยังไงนะคะ คุณกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยจะค้าขายอะไรเพิ่ม หรือทำอาชีพเสริมอะไรดี เพื่อจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ ในเรื่องของการที่จะอยากขยับขยายตัวเองวันนี้โชคยังเข้าข้างคุณไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะ ถ้าจะทำการค้าหยิบจับอะไรมาขายก็จะขายได้ ถ้าคุณคิดจะไลฟ์ขายของสินค้าในสื่อออนไลน์ ก็จะมีลูกค้ามาซื้อของคุณนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนะคะ ไปพบผู้คนมากมายก็ระมัดระวังอย่าเชื่อคนง่าย อย่าหลงกับคำพูดที่ดิบดีนะคะ ระวังจะโดนหลอกได้นะคะ ดังนั้นแล้วก็ชีวิตจะทำอะไรที่มันงอกเงยขึ้นก็สามารถทำได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่นิ่งเฉยหรือว่ารอให้เวลาผ่านพ้นไปนะคะ รีบประกอบสัมมาอาชีพ รีบทำงาน รีบหาเงินก่อนที่คุณจะไม่เหลือเงินพอที่จะเอาไว้ลงทุนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในปีมะโรงนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่กับการทำนายดวงรายวันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับช่องนพรัตน์พยากรณ์ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์